ดูให้ดีเจออีกแล้วรับซื้อเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านำโชคจ่ายสดทันที เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้รีบดูให้ได้ห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับเป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับเหรียญสิบบาทนำโชคคู่นี้พาเจ้าของมารับเงินถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทฟังให้ดีครับเหรียญสิบบาทนำโชคคู่นี้พาเจ้าของมารับเงินถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ในกระเป๋าครับรบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ในกระเป๋าครับรบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะใครเข้ามาแล้วทักทายผมหน่อยนะครับทักทายกันหน่อยนะจ๊ะมาสวัสดีเลยจ้าสวัสดีครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับรัชกาลที่เก้าใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ในกระเป๋าพิมพ์คำว่ามีครับพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยพิมพ์คำว่ามีนะครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่ณรงค์ครับสวัสดีพี่ฝนนะสวัสดีพี่สายชนสวัสดีพี่เสกสันติสวัสดีพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่นาริน่าสวัสดีพี่นัดดารัตน์นะครับสวัสดีพี่แววมณีใครก็มาแล้วพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยขอฝากนิดนึงนะครับท่านใดครับ ท่านใดที่มีของเก่าแบบนี้อยู่ในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ครับตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมายังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี่ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้พบเจอกันอยู่เป็นประจำนะครับพบเจอกันอยู่เป็นประจำนะเหรียญสิบบาทนำโชคพาเจ้าของรับเงินถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับพาเจ้าของรับเงินถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้ติดต่อผมมาได้ครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านพี่จ๋ากดแชร์หรือยังใครที่ดูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะมีการจับแจกรางวัลครับกดแชร์ไปเลยกดแชร์ไปเลยจับแจกเฉพาะคนที่แชร์เท่านั้นนะครับปุ่มแชร์กดตรงไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะสักครู่นะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีฮะ อ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูปุ่มแชร์อยู่ตรงนี้เผื่อทุกท่านจะไม่รู้นะครับว่าปุ่มแชร์มันอยู่ตรงไหนอ่ะพี่ๆดูนะครับมาเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะพี่ๆดูนะครับปุ่มแชร์นี่อยู่ตรงนี้บางท่านถามบอกว่าโอ้ยฉันแชร์ไม่เป็นหรอกคุณแบงค์อ่ะดูครับปุ่มแชร์ดูดูกดตรงไหนนี่ปุ่มแชร์พี่ๆดูนะ ปุ่มแชร์คือปุ่มนี้ครับปุ่มแชร์คือปุ่มนี้ฮะกดไลค์กดแชร์ไปเลยกดแชร์ไปครับพี่จ๋าใครแบบนี้มีรางวัลให้เดี๋ยวมีรางวัลให้ครับมีคนเขาถามดิอ่ะพี่จ๋าพี่จ๋าพี่ฟ้าหลังฝนตอบคุณฟ้าหลังฝนสดใสให้หน่อยนี่ครับใครเคยขายให้คนนี้ได้บ้างพี่จ๋าใครที่เชื่อใจผมเอาเฉพาะคนที่เชื่อใจผมครับพิมพ์ด้านล่างหน่อยใครเคยซื้อใครเคยขายใครมั่นใจในตัวผมว่าเฮ้ยไอ้แบงค์มันซื้อจริงนะไอ้แบงค์มันรับซื้อจริงมันไม่ได้หลอกลวงนะพี่ๆช่วยพิมพ์ให้หน่อยช่วยพิมพ์บอกคุณฟ้าหลังฝนให้หน่อยสวัสดีพี่นรัชพันธ์ครับช่วยบอกคุณฟ้าหลังฝนให้หน่อยนะฮะเขาจะได้เปิดโลกออกเดินก้าวออกมาสู่โลกใบใหม่นะครับเปิดโลกให้มันกว้างกว่าเดิมนะว่าเฮ้ยไอของพวกนี้มันขายได้ไม่ใช่มาตั้งคำถามแบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆ FC นะครับเป็นคนตอบเพื่อนๆพี่ๆเองให้ FC นะครับเป็นคนตอบเพื่อนๆพี่ๆเองว่าเฮ้ยแบบนี้ไอ้แบงค์มันไม่เคยโกหกไอ้แบงค์มันขายได้จริงอ่ะฟังให้ดีนะครับไอ้แบงค์มันขายได้จริงนะใครที่ดูอยู่ฟังให้ดีนะครับใครที่ดูอยู่แล้วเคยซื้อเคยขายฟังให้ดีนะครับแล้วเคยซื้อเคยขายหรือว่ามั่นใจในตัวผมเคยมาที่ร้านนะครับเคยรู้จักกับผมนะครับช่วยพิมพ์บอกพี่อะไรเนี่ยฟ้าหลังฝนสดใสหน่อย พี่ฟ้าหลังฝนสดใสครับอ่านที่คอมเมนต์ด้านล่างเองนะพี่พี่อ่านที่คอมเมนต์ด้านล่างเองนะครับว่าเนี่ยเขาเคยเนี่ยว่ายังไงเนี่ยพี่ดูนะครับของจริงหรือเปล่าหรือของปลอมพี่พี่ดูเองครับมาขออนุญาตเอาพี่ฟ้าหลังฝนลงนะครับอ่าให้พี่ฟ้าหลังฝนดูเองนะพี่จ๋าสนับสนุนรายการนะครับใครที่เดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วหาที่พักนะผมมีที่พักมาแนะนำนะครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์ครับเป็นโฮมสเตย์แบบบ้านๆโอบล้อมด้วยธรรมชาติฟังให้ดีนะครับโอบล้อมด้วยธรรมชาติด้วยขุนเขาหลายๆขุนเขาธรรมชาติอาหารอร่อยนะครับที่พักดีสะอาดนะครับปลอดภัยมีมาตรฐานใครที่เดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีหาที่พักนะครับนึกถึงสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์นะครับบอกว่ามาจากแฟนเพจแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC รับ ส่วนลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนรายการสักครู่ครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า เก้าสองสองสอง ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะนึกถึงนี่นะครับถ้าหาที่พักอยู่นะสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์นะครับปลอดภัยไร้กังวลอาหารอร่อยราคาประหยัดจริงๆครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะอ่ะพี่ๆจ๋าพี่ฟ้าหลังฝนดูครับพี่ฟ้าหลังฝนดูอ่ะพี่เคสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่เคครับการันตีคนนี้ตัวจริงอ่ะพี่ๆดูอ่ะดูกันเอาเองดูตามหน้าจอครับดูตามหน้าจอฮะพี่นี่พี่ขวัญบอกว่าซื้อจริงพี่เสกสรรบอกของจริงครับอ่ะพี่ๆดูนะพี่ๆดูเองครับเลื่อนดูกันเอาเองฮะนี่ดูครับนี่พี่ก็บอกติดตามตั้งแต่ผลการเซตผลงานเซตแรกเชื่อมั่นจริงๆครับพี่ณรงค์บอกว่าขายได้ถ้าคุณมีแบบตามที่เขาบอกไว้ใช่ครับใครมีแบบตามที่ผมบอกไว้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาพี่ๆยุติธรรมแน่นอนนะครับให้ราคาพี่ๆยุติธรรมแน่นอนใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ครับใครที่มีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบนี้หยิบขึ้นมาดูครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะโชคดีแล้วรับเงิน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วรับเงินฟังให้ดีนะครับทั้งหมด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้พิมพ์คำว่ามีมาครับพิมพ์คำว่ามีแล้วมาครับมาฮะมาใครที่ ใครที่มีแบบนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนี่อ่านี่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 พี่สุธาทิพย์นะครับจันปู่บอกว่าสวนลุงชาญอาหารอร่อยมากไปกินบ่อยอยู่สระยายโสมใช่ครับสวนลุงชาญอาหารอร่อยครับราคาเป็นกันเองแถมเจ้าของนะผมบอกเลยนะครับแถมเจ้าของนะเป็นกันเองสุดๆนะครับน่ารักมากๆนะทั้งลุงชาญทั้งลุงเชิดนะครับผมก็เลยเอามาโปรโมทให้ฟรีๆนะพี่ๆเชื่อผมไหมล่ะที่เอามาพูดให้กันทุกวันเนี่ยฟรีไม่เสียตังค์ผมไม่ได้เก็บตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับไม่ได้เก็บตังค์แม้แต่บาทเดียวนะใครที่เดินทางไปสุพรรณเชื่อผมนะครับหาที่พักนะนี่สวนลุงชาญแนะนำครับแล้วก็ขอฝ่ายหนึ่งเรื่องของบริษัทของพี่ชายผมเองนะครับช่วงนี้นะพี่จ๋าถ้าหมดจากหน้าฝนแล้วเข้าฤดูร้อนนะครับสิ่งที่จำเป็นนะครับเครื่องดับเพลิงครับเครื่องดับเพลิงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกท่านมากครับผมขอแนะนำนะครับเครื่องดับเพลิงอินพีเรียนนะครับเครื่องดับเพลิงอินพีเรียนนะครับนี่ฮะมีหลากหลายแบบเพื่อนๆพี่ๆดูนะและช่วงนี้นะครับบอกเลยนะครับว่ามีโปรใครที่ ต้องซื้อของพวกนี้ไว้ป้องกันที่บ้านผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นการป้องกันที่สุดคุ้มมากๆมันเป็นการป้องกันที่สุดคุ้มมากๆครับผมถามพี่ๆหน่อยไฟไหม้หนึ่งหลังเนี่ยถ้ามีเครื่องดับเพลิงแบบนี้เพื่อนๆพี่ๆจะหยุดยับยั้งการเสียหายได้จะหยุดยับยั้งการเสียหายได้นะครับใครที่กำลังหาเครื่องดับเพลิงนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลลูนไม่ว่าจะเป็นลูกบอลไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินหรือว่าจะเป็น safety cut อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับดับเพลิงอ่ะพี่ๆดูนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับดับเพลิงนะครับผมขอแนะนำนะครับบริษัท Imperial นะครับบริษัท Imperial นะครับเป็นบริษัทที่ได้รับมาตรฐานและเปิดมาอย่างยาวนานนะฝากโฆษณานิดนึงนะครับนี่ก็ไม่ได้เงินเหมือนกันนะครับอันนี้ของพี่ชายผมอันนี้ของพี่ชายผมพี่ธินกรนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับแล้วอยากจะหาเครื่องดับเพลิงนะแนะนำนะครับแนะนำนะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแนะนำครับเครื่องดับเพลิง Imperial ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับมาคืนนี้ถ่ายทอดการประมูลนิยมมากนะครับหรือขาดทุนก็ให้เยี่ยมมากเลยขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยกันจ้ามาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครที่ดูอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามเพื่อนๆพี่ๆดูครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะครับเครื่องไรคามกาน้ำชานะบอกทุกท่านเลยนะครับผมให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับเครื่องกระเบื้องหลักล้านเครื่องกระเบื้องหลักแสนเครื่องกระเบื้องหลักหมื่นมีหลากหลายราคาใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระเบื้องเครื่องเงินแบบนี้ครับเครื่องกระเบื้องเครื่องเงินแบบนี้มีอยู่ที่บ้านนะติดต่อผมได้นะครับพานเงินเข็มขัดเงินนะครับชุดเชียนหมากแบบนี้มีราคามาแลกเงินสดหลักล้านได้หยิบของของท่านนะครับฟังให้ดีนะครับมาแลกเงินสดหลักล้านได้ใครที่มีของแบบนี้นะครับติดต่อมาได้นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับสวัสดีเจลลี่ครับสวัสดีเจลลี่เฟนไฟซิ่งนะครับนี่ก็คืออีกน้องอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นผู้หญิงที่ผมชอบอยากจะสนับสนุนนะเพราะว่าอะไรครับน้องเขาเป็นคนที่ทำมาหากินสู้ชีวิตนะผมบอกเลยนะครับคนประเภทนี้ที่สู้ชีวิตแบบนี้มีโอกาสที่จะรวยเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมีโอกาสเกินจะรวยอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาทุ่มเทในการทำงานนะครับก็ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับก็พี่ๆน้องๆกันใครอยากจะให้โปรโมทอะไรนะครับติดต่อมาเลยนะโปรโมทฟรีนะครับช่องทางนี้มีคนเห็นวันละเป็นล้านคน Facebook Live นะครับมีคนเห็นวันละเป็นล้านคนนะครับเพราะผมเอาคลิปไป rerun ใน YouTube เนี่ยใครที่ดูอยู่นะฮะแล้วอยากจะให้ผมรีรีวิวอะไรให้นะครับก็ส่งลองส่งมาแล้วกันนะถ้าของคุณดีจริงรีวิวให้ฟรีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับไปแล้ววันนี้ไปเร็วดีกว่าวันนี้ไปเร็วดีกว่าไหมมาครับมาครับเรามาดูพระกันครับวันนี้มีพระอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับ นี่ผมได้เช่าเหรียญหลวงปู่โตมานี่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 เช่ามาคู่เลยนี่เมื่อวานดูนี่นี่เช่ามาวันที่ยี่สิบหกวันอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยราคายังติดอยู่เลยมาสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมาจ้ามาจ้านี่คือเหรียญเสมาครับนี่คือเหรียญเสมาขวามือเป็นเหรียญเสมาพัดยศครับนี่เหรียญเสมาพัดยศปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดเหรียญทางด้านซ้ายมือเป็นเหรียญรูปไข่พัดยศปีสองห้าหนึ่งแปดเหมือนกันท่านใดครับฟังให้ดีครับท่านใดมีเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะ ผมยินดีรับเช่าฟังให้ดีนะครับผมยินดีรับเช่าให้ราคาทุกท่านยุติธรรมแน่นอนนะครับให้ราคาทุกท่านเนี่ยยุติธรรมแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับใครที่มีพระเครื่องนะฮะท่านใดที่มีพระเครื่องนะครับอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถนำพระเครื่องของท่านครับเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับนี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตนะฮะแบบนี้สวยๆเหรียญละหลักหมื่นสวยๆเหรียญละหลักหมื่นบาทใครมีนะครับนำมาแบ่งได้เลยนะนำมาแบ่งได้เลยนะครับอันดับต่อไปครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนี่คือพระคำหมากคำข้าวครับนี่คือพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงที่ผมบอกว่าถึงแม้จะเป็นพระหลักร้อยหลักพันแต่พอเวลารวมกันได้เยอะนี่เพื่อนๆพี่ๆดูครับขายได้เท่าไหร่วันที่ยี่สิบเจ็ดมีลูกค้ามาขายถุงนี้ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย บาทเพื่อนๆพี่ๆดูนี่พระคำหมากคำข้าวครับพระหลักร้อยแต่ก็รับนะบอกนะครับอย่างนี้หลักร้อยนะครับแบบสีแดงนะครับพันต้นๆนะใครที่มีนะครับแบบนี้สามารถนำมาขายผมได้สามารถนำพระเครื่องของท่านครับเดินทางมาขายผมได้ถึงที่ร้านครับหยิบพระเครื่องของท่านมานะแล้วดูครับดูคลิปลองส่งรูปมาประเมินราคาได้เผื่อของของท่านอาจจะมีราคาเป็นแสนเป็นล้านครับเผื่อของของท่านอาจจะมีราคาเป็นแสนเป็นล้านใครที่มีเหรียญใครที่มีพระเครื่องนะครับพระเหรียญอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูพระเหรียญแบบไหนนี่รับเช่าเกือบทุกหลวงพ่อเลยเพื่อนๆพี่ๆดูครับรับเช่าเกือบทุกหลวงพ่อเลยนะฮะใครที่มีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะขายฟังให้ดีนะนี่นี่นี่อ่ะนี่มาทีนี่เรียงถุงเดิมแบบนี้เลยสามองค์แบบนี้ถุงเดิมใครมีแบบนี้เอามาขายได้นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนี่คือเหรียญทำน้ำมนต์ครับนี่คือเหรียญทำน้ำมนต์ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับแบบนี้ก็มีราคานะสวยๆเหรียญเป็นหมื่นนะครับสวยๆตอนนี้เหรียญขึ้นหลักหมื่นหมดแล้วนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับมีแล้วอยากจะขายฟังให้ดีนะมีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ครับตามหน้าจอนะนำพระเครื่องของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่พระเลี่ยมทองพระไม่เลี่ยมทองนะครับจตุคามแบบนี้นี่คือปกสแตมครับนี่คือสแตมจตุคามปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบใครที่มีจตุคามแบบนี้ผมก็รับเช่านะผมก็รับเช่านะครับองค์หนึ่งหลักพันถึงหลักหมื่นขึ้นอยู่กับเนื้อขึ้นอยู่กับบล็อกนะครับขึ้นอยู่กับเนื้อขึ้นอยู่กับบล็อกนะใครที่มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านครับใครที่มีพระเครื่องแบบนี้อยู่ที่บ้านมีแล้วอยากจะขายฟังให้ดีนะครับมีแล้วอยากจะขายนำพระเครื่องของท่านนะครับเดินทางมาที่ร้านครับนี่เดี๋ยวให้ดูหลวงพ่อแดงเดี๋ยวจะเอาไปเก็บแล้ว <coughs> เดี๋ยวให้ดูหลวงพ่อแดงครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงครับนี่คือเหรียญแม่ทัพฟังให้ดีนะครับนี่คือเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหรือเหรียญเสื้อเกาะเมืองเพชรอันนี้เป็นเหรียญบล็อกนิยมนะครับบล็อกไม่มีดาวนะดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญบล็อกนิยมบล็อกไม่มีดาวนะมีดาวกับไม่มีดาวราคาต่างกันเยอะแยะมากมายครับ มีดาวกับไม่มีดาวราคาของท่านนะครับ ต่างกันเยอะแยะมากมายดูให้ดีนะ ดูให้ดีนะครับ สังเกตกันให้ดีนะครับ ชี้จุดไว้แล้วนะ ชี้จุดไว้แล้วนะครับ พี่พี่จ๋านี่อ่ะชี้ดูนะครับ เดี๋ยวมีหลายคนสงสัยดูนะ ใครเห็นนี่นี่นี่เดี๋ยวหยิบเปรียบเทียบไปดู นี่แต่เหรียญมีดาวผมมันจะมันจะสึกๆหน่อยนะ เพราะไม่ได้ลื้อนะครับ ดูนะ นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะ นี่เหรียญเหรียญนี้มีดาวสามดวง เหรียญเหรียญนี้มีดาวสามดวงครับ เหรียญเหรียญนี้ไม่มีดาวเพื่อนๆพี่ๆดูนะ นี่คือจุดข้อแตกต่างครับ ใครที่รู้แล้วครับว่าเหรียญรุ่นนี้ให้สังเกตดูที่ดาวแบบนี้ รบกวนพิมพ์คำว่าดาวแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ รบกวนพี่ๆพิมพ์คำว่าดาวครับ ดาวครับ แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะฮะ เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ พิมพ์คำว่าดาวครับ พิมพ์คำว่าดาวมาหน่อย ใครเห็นดวงดาว พิมพ์คำว่าดาวแล้วกดหัวใจรัวๆ พี่จ๋าแชร์หรือยังเนี่ย แชร์หรือยัง ใครยังไม่ได้แชร์แชร์ไปนะครับ เดี๋ยวจะจับแจกรางวัลสิบรางวัลนะครับ เดี๋ยวจะจับแจกรางวัลสิบรางวัลนะครับ นี่มีคนบอกว่าผมมั่วบินเลยดีกว่านะ เอาอย่างนี้นะ ใครที่ไม่อยากดูนะครับ ผมบินเลยนะ ผมบินเลยนะ บินเลยนะครับ คุณอะไรเนี่ย คุณอย่าไปเอาชื่อขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ อ่าตามนี้นะ เอาตามนี้นะ บินเลยนะ บินลาเดนนะครับ บินลาเดนนะสำหรับท่านที่ไม่เชื่อนะครับ ใครไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อ ใครเห็นดาว พิมพ์คำว่าดาวมา ดาวอยู่ตรงไหน นี่ดาวอยู่ตรงนี้สำคัญนะครับ บอกเลยนะครับว่าสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับ FC จากนิวยอร์ก ดาวจุดแบบนี้สำคัญมาก ฟังให้ดีนะครับ ดวงดาวแบบนี้สำคัญมาก จากราคาเนี่ยแพงกว่ากัน ห้า เท่า สิบ เท่า จากราคาธรรมดาแพงกว่ากัน ห้า เท่าถึง สิบ เท่า ขอบพระคุณพี่นรัชพันธ์ครับ ขอบพระคุณพี่นรัชพันธ์ครับ ฟังให้ดี หนึ่ง เหรียญ ฟังให้ดีนะ ราคาแพงกว่า ห้า เท่าถึง สิบ เท่า ดูให้ดีครับ ดูให้ดี ใครเห็นดาวดวงนี้ ใครเห็นดาวสามดวงดวงนี้ พิมพ์คำว่าดาวแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ นี่ดาวดวงเล็กเห็นไหมนี่อันนี้บล็อกไม่มีดาว บล็อกไม่มีดาวมีความสำคัญมากกว่านะครับ ฟังให้ดีนะครับ บล็อกไม่มีดาว มีความสำคัญมากกว่า และราคาแพงกว่าครับ มาครับ ใครที่มีเหรียญหลวงพ่อแดงนะนี่เพื่อนๆพี่ๆดู นี่ อันนี้เป็นเหรียญแจกแม่ครัวครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแจกแม่ครัวมีราคาตั้งแต่หลักพันถึงเหรียญหนึ่งหลายหลายหมื่น ฟังให้ดีครับ ถ้าเป็นพวกบล็อกตาไก่พวกบล็อกปะรางอะไรพวกเนี้ยเหรียญหนึ่งสวยๆเหรียญหนึ่งเป็นหมื่นหมดนะครับสองหมื่นสามหมื่นแต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาสามพันสี่พันห้าพันแล้วแต่เหรียญครับ แล้วแต่เหรียญพี่เมธีบอกว่ามีเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้ใช่ไหมนี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญครับ เหรียญรุ่นนี้ก็บอกพี่ๆเหมือนกันนะ ว่ามีสร้างขึ้นเป็นจำนวนหลายๆบล็อก บางบล็อกเล่นกันเหรียญหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ บางบล็อกเล่นกันเหรียญหนึ่งเป็นหมื่นนะ ใครที่มีพระเครื่องนะครับ ของหลวงพ่อแดงนะครับ มีแล้วอยากจะแบ่งให้เช่าบูชา หยิบพระเครื่องของท่าน เดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้า มาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับแคปแผนที่แคปหน้าจอไว้เลยพี่จ๋าแชร์หรือยังแชร์หรือยังมาเรามีนี่ไหมดูครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทกรมการขนส่งทหารบกฟังให้ดีครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ดูให้ดีนะมีราคาเหรียญละหมื่นใครมีเหรียญสิบบาท หนึ่งร้อยปีกรมการขนส่งทหารบกสวัสดีพี่ใหม่ครับสวัสดีพี่ใหม่ครับกรมการขนส่งทหารบกแบบนี้สวัสดีพี่ลิขิตครับผมยินดีรับซื้อนะในราคาหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาทฟังให้ดีครับใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้หยิบขึ้นมาดูครับ ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าอะไรครับไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้แต่ใครมีแบบที่ผมตามหาสิบบาทมาแลกได้ หนึ่งหมื่น บาทครับสิบบาทมาแลกได้ หนึ่งหมื่น บาทนี่คือเหรียญสิบบาทครบรอบหนึ่งร้อยปีกรมการขนส่งทหารบกดูให้ดีและก็สังเกตให้ดีนะครับเหรียญแบบนี้มีอยู่จริงและสามารถขายได้จริงนะฟังให้ดีนะครับเหรียญแบบนี้มีอยู่จริงและสามารถขายได้จริงใครมีเหรียญแบบนี้ครับแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะดูให้ดีนะครับจุดอันดับที่หนึ่งนะครับดูให้เป็นวาระนี้คือครบรอบนะครับหนึ่งร้อยปีกรมการขนส่งทหารบกหลายๆท่านเคยเห็นเหรียญนี้แล้วจากคลิปเมื่อวานครับวันนี้เลยหยิบมาชี้แจงให้ดูอีกหนึ่งรอบว่าเฮ้ยเหรียญแบบนี้เชื่อผมเถอะมันขายได้จริงมันขายได้จริงและเหรียญพวกนี้มีอยู่จริงครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนข้างในกองกระสาบหรือว่าอะไรแบบพี่ๆหลายคนที่เขาบอกแต่เหรียญสิบบาทแบบนี้ผลิตเป็นจำนวนหลายๆสิบล้านเหรียญครับผมถามหน่อยเหรียญผลิตเป็นจำนวนหลายๆสิบล้านเหรียญมันจะไม่มีแบบผลิตผิดพลาดเชียวเหรอมันจะไม่มีแบบผลิตผิดพลาดเชียวเหรอดูให้ดีครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับและหยิบขึ้นมาแล้วหมุนนะ เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับมีคนเห็นความผิดปกติอะไรยังเหรียญสิบบาทครบรอบหนึ่งร้อยปีเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทแบบพิมพ์ด้านก้อยสองด้านเป็นเหรียญสิบบาทแบบพิมพ์ด้านก้อยสองด้านครับใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้หยิบขึ้นมาดูแล้วหมุนนะหยิบขึ้นมาดูแล้วหมุนแบบนี้ครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีสิบบาทแรก หนึ่งหมื่น บาทครับสิบบาทแรก หนึ่งหมื่น บาทนี่พี่ๆดูนะมีทั้งแบบฝั่งพระเศียรนะครับแล้วก็แบ่งฝั่งก้อยนะมีทั้งแบบฝั่งพระเศียรแล้วก็แบบฝั่งก้อยนะครับใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้มีแล้วอยากจะขายสามารถนำมาขายผมได้นะครับรับแต่แบบหัวสองด้านกับก้อยสองด้านเท่านั้นนะครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับไปเข้าห้องเรียนดีกว่าเข้าห้องเรียนดีกว่าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่คือชุดเหรียญที่พี่เขาได้นำมาขายครับนี่คือชุดเหรียญที่พี่เขาได้นำมาขายแล้วรับเงินฟักฟังให้ดีนะครับแล้วรับเงินนะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วรับเงินครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับเหรียญแบบนี้ใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้พิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับมาสวัสดีทุกท่านครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเราจะได้มีความรู้นะเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับต้องบอกเลยนะมีความรู้เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยจ้ามาครับมาครับนี่เหรียญสิบบาทเหรียญสิบบาทใครมีพิมพ์คำว่ามีมาลุยเลยจ้ะเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าปีพศสอง พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถ้าดูแบบผิวเผินฟังให้ดีนะครับ ถ้าดูแบบผิวเผินลักษณะเหมือนกับเหรียญทั่วไป จะเหมือนกับเหรียญสิบบาทธรรมดาที่เราใช้ ขอบพระคุณพี่เลิศรัก สวัสดีพี่เลิศรักครับ แต่จะมีพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ช่างสังเกตว่าเฮ้ย ตั้งแต่ที่ผมทำคลิปไปไอ้แบงค์เนี่ยมันมีเหรียญแบบนี้มาให้ดูด้วย ไอ้แบงค์มันมีเหรียญแบบนี้มาให้ดูด้วย ใครที่มีเหรียญแบบนี้ มีฟังให้ดีนะครับ มีแล้วอยากจะขายนำเหรียญของท่านครับพลิกดูให้ดีพลิกดูให้ดีครับ ถ้าของทุกท่านเป็นแบบนี้ทุกท่านเอามาขายมันได้เหรียญละหมื่น ดูให้ดีนะครับ ถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้เอามาขายผมได้เหรียญละหมื่นนะดูนะครับ จะไปแบบเร็วนะครับ นี่ฝั่งพระเศียรนะครับ นี่คือฝั่งก้อยครับ นี่คือฝั่งก้อยครับ ใครมีแบบนี้เอามาขายได้เหรียญละหมื่นนะฮะใครมีแบบนี้เอามาขายได้เหรียญละหมื่นดูให้ดีนะครับ ฝั่งด้านก้อยเหมือนกันทั้งสองฝั่ง ดูนะครับ ให้ดูสังเกตที่ลักษณะขอบขาววงนอกนะครับ ให้ดูสังเกตที่ขอบขาววงนอกนะ ถ้าขอบขาววงนอกมีลักษณะที่เหมือนกัน มีตัวหนังสือที่เหมือนกัน เอามาขายผมได้ครับหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาท ใครที่มีแบบนี้นำมาได้เลยนะจ๊ะ ใครที่มีแบบนี้นำมาได้เลยนะจ๊ะอ่ะพี่ๆดูนะครับ นี่คือฝั่งพระเศียรครับ นี่คือฝั่งพระเศียรแอดไปไม่ตอบตอบกลับเฉพาะที่มีราคานะครับลายมันเยอะนะฮะลายมันเยอะนะครับ ดูนะครับ แบบนี้มีราคาหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาทสองเหรียญสองหมื่นแล้วพี่เขาได้มาพร้อมกับเหรียญชุดนี้ครับ มีคนเคยเห็นเหรียญราคาหกร้อยไหมนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะ นี่คือเหรียญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ หน้าเหรียญตรงนี้เขียนว่าหกร้อยบาท เพื่อนๆพี่ๆดูนะ เหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญชุดนี้ครับ ผมรับซื้อ สี่หมื่น กว่าถึง ห้าหมื่น ผมรับซื้อชุดละ สี่หมื่น กว่าถึง ห้าหมื่น บาท ใครที่มีเหรียญแบบนี้ อย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดฟังให้ดีครับ พี่ๆท่านใดที่มีเหรียญทองคำมีพระทองคำนะครับ ห้ามนำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาด เพราะท่านจะได้แค่ราคาทองฟังให้ดีนะครับ นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะ เพราะท่านอาจจะได้แค่ราคาทองนะครับ เหรียญหน้าเหรียญแบบนี้ หน้าเหรียญน้อยๆแบบนี้ มีราคามากกว่าที่คุณคิดนะครับ ฟังให้ดีนะครับ มีราคามากกว่าที่คุณคิดชุดนี้เนี่ยสี่หมื่น สี่หมื่นกว่า ห้าหมื่น แล้วแต่เหรียญแล้วแต่ช่วงสภาวะ แล้วแต่ราคาทอง แล้วแต่โอ้ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างแต่ชุดนี้ครับใครมีผมรับซื้อนะ สี่หมื่น กว่าถึง ห้าหมื่น นะครับ สี่หมื่น กว่าถึงชุดละ ห้าหมื่น บาท ใครที่มีนะครับ เหรียญแบบนี้ เหรียญทองคำแบบนี้นำมาขายผมครับ ผมยินดีรับซื้อจ้า นี่ครับ นี่แหละครับ มาเดี๋ยวให้ดูเหรียญสิบอีกหนึ่งรอบ เหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้า มีราคาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคือสองฝั่ง เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ สองฝั่งนะนำมาขายผมได้ มีคนพี่พัชระพัชพัชรีบอกว่าถามไปแล้วไม่ตอบตอบกลับเฉพาะที่มีราคาครับ ตอบกลับเฉพาะที่อยากจะตอบครับ เอาตามนี้นะครับ ดูให้ดีนะ เหรียญสิบบาทแลกได้อันละหมื่นครับ พี่ๆจ๋า พี่ๆทั้งห้าร้อยกว่าท่านครับ พี่ๆกดแชร์หรือยัง ถ้าใครยังไม่กดแชร์นะ พี่กดแชร์ให้น้องหน่อย กดปุ่มแชร์นะครับ มีคนรู้จักปุ่มแชร์ไหม กดปุ่มแชร์ให้น้องหน่อยนี่ แชร์ไปแชร์ไปแชร์ให้ญาติของท่านรู้ ว่าเฮ้ย เหรียญสิบบาทแบบเนี้ย มันขายได้นะนี่ใครที่รู้แล้วนะครับว่าเหรียญสิบบาทรุ่นนี้มีราคาต้องเป็นแบบหัวหัวรบกวนพี่ๆพิมพ์คำว่าหัวหัวแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนพี่ๆพิมพ์หัวหัวแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครก็มาแล้วทักทายหนูหน่อยนะจ๊ะมาไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินนะครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้เด้อขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวครับเพราะตอนนี้ไลน์เยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับขอบพระคุณพี่เลิศรักครับนี่พี่ๆดู นี่นี่ครับนี่ครับนี่ขอบพระคุณพี่เลิศรักครับขอบพระคุณพี่เลิศรักครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่มาครับมาครับขอบพระคุณพี่มิตรขอบพระคุณพี่ทุกท่านเลยครับมาใครก็มาแล้วทักทายกันหน่อยนะจ๊ะวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆเหรียญสิบบาทมีราคามากกว่าที่ทุกท่านคิดนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง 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 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ